สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแกงเขียดนะคะ เขียด เขาเจ้าว่าเขียดขาคำ เขาเจ้าก็จะเป็นตั๋วกูต้มคักเนาะ บ่ฮู้จักเขียดขาคำนะจ้ะ เขาเจ้า พอซื้อมาแล้ว เอื้อยเขาเจ้าจึงบอกว่ามันบ่แม่นเขียดขาคำ มันเป็นเขียดน้อย อันนี้ก็สิเอาเขียดมาลวกเลยจ้ะ ลวกน้ำร้อนให้มันตาย ลวกเสร็จแล้วเราก็สิไปล้างน้ำเลยจ้ะ ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้เด้อค่ะ เขียดน้อยก็สิได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็สิไปอ่อม เราก็สิไปหาเครื่องนะคะ อันดับแรกเราก็ไปเก็บบักพริก บักพริกหน่วยนี่ก็ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนะคะ อันนี้ต้นข้างบ้าน เผ็ดเผ็ด แต่ว่ามันบ่สุกจักเทื่อ เวลามันแก่จักหน่อยมันก็ร่วงถิ่มจ้ะ มันสิสีเขียวอยู่จั่งซี้ บ่มีหน่วยสุก บักพริกอ่อน บักพริกอ่อน บักพริกแก่ บักพริกแดงบ่มีดอก มีแต่บักพริกเขียว นี่ค่ะ เก็บบักพริก บ่ไปใส่ส่ำนี้เผ็ดคือหยังนี่เด้อจ้ะนี่ ก็สิได้ประมาณนี้ บ่ไปหลาย บัดนี้เราก็สิไปหาเก็บผักอีตู่เด้อค่ะ หรือผัก หรือใบแมงลักนะจ๊ะ ผักอีตู่ อันนี้ก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่นะคะ ผักอีตู่ ปลูกอยู่หน้าบ้านต้นหนึ่ง ว่ามันกินอยู่เบิดบ้าน ได้ผักอีตู่แล้ว เราก็สิไปหาหยัง หาเครื่องอีกเด้อจ้ะนี่ ผักอีตู่นี่ก็หอมหอม มีต้นเดียวกินอยู่เบิดปี อันนี้ก็ผักอีเลิศ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปตอนไปเก็บให้เบิ่งนะคะ เก็บมาเรียบร้อย นี่ก็ต้นตะไคร้อยู่หน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้ <coughs> อันนี้ก็ข่า บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ ขอพี่เขาเจ้ามา สิเอามาอ่อม เพิ่นว่าอ่อมใส่เขียด เพิ่นบอกวิธีอ่อมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็สิไปเก็บยอดบักพริกอีกต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านเด้อจ้ะนี่ มาอ่อมเขียด พี่น้องเคยกินเขียดบ่จ้า เขียดจะหน้าน้อย ว่าเขียดน้อยอิหยังเขาเจ้าก็บ่จักดอกว่า เว้าไปจั่งซั้นล่ะ อันนี้ก็เก็บยอดบักพริก เพิ่นว่าให้ใส่ยอดบักพริกนำเด้อค่ะ ขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างนี่ถามเขาเจ้ามาเด้อจ้า บ่เคยอ่อมเขียดกินจักเทื่อ ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นบอกให้ใส่นั่นใส่นี่ เพิ่นว่าอย่าใส่บักเขือเด้อ มันผิดสูตร ให้ใส่บักแข้งว่าซั่น <coughs> บักแข้งเอาไปเก็บมาแล้วค่ะ บักแข้ง หมากแข้งคืออิหยัง ฮู้จักบ่ มะเขือพวง อันนี้ก็เป็นยอดบักพริกเด้อจ้ะ ยอดบักพริก นี่เขียดที่เฮาล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เฮาสิได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ซื้อมาประมาณ 50 บาท หลังจากนั้นเฮาได้เครื่องมาครบแล้ว เฮาก็ตำพริกกระเทียมหอมให้ละเอียด หรือว่าหยาบก็แล้วแต่มักเด้อจ้า เสร็จแล้วเฮามาคั่วใส่ไฟ คั่วใส่ไฟ พอมันหอมแล้วเฮาก็เติมน้ำสะอาดลงไป <coughs> หลังจากนั้นเราก็สิปรุงรสเด้อจ้า ใส่รสดอกรสดี ผงชูรส ผงนัวนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย คือเขาเจ้าว่าล่ะจ้า แล้วก็สิใส่น้ำปลาแดก น้ำปูน้ำปลา เทลงไป ผู้ใดมักเค็มมักจืดมักจางก็เทลงไป อันนี้เป็นหน่อข่าเด้อค่ะ ที่ปอกแล้ว ขอเพิ่นมา บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ ขอมา อันสูตรของตุ่มนี่ต้องใส่ข่าก่อนเด้อค่ะ อยากมันเปื่อยก็เลยใส่ก่อนใส่เขียด แล้วก็ให้มันหอมพร้อม พอใส่ข่าลงไปแล้วกะว่าหม้อเดือด ข่าเริ่มสิสุกจักหน่อย เฮาก็สิเอาเขียดน้อยหรือเขียดหยัง เขียดขาคำที่เขาเจ้าตั๋วนั่นล่ะค่ะ เอามาใส่ในหม้อลงไป อันนี้ก็พักไปก่อนนะคะ เขียดบ่ทันได้มาอยู่ เขียดไปอยู่ไสน้อ เขียด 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 มาแล้วบ่เขียด เขียดมาแล้วเด้อจ้า นี่เขียดมาแล้ว เทลงไปจ้า เทเขียดลงไป อันนี้เขียดลวกแล้วเด้อจ้า ลวกแล้วก็ล้างน้ำสะอาด เขียดตัวน้อยๆก็ไข่เต็มท้องนะคะ อันนี้เฮาก็ใส่บักเขือพวงลงไปเลยจ้า บักเขือพวง หรือบักแข้ง ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเด้อจ้า ใส่ลงไป คนหม้อ โคเล่ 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 คนแล้ว อันนี้รสชาติเฮาปรุงนี่มันแซ่บเลยจ้ะ นี่บ่ต้องไปใส่หยังอีกเลยจ้ะ กะว่าบักเขือกับข่ากับเขียดน้อยนะคะ เริ่มสิสุก เฮาก็ใส่ใบ อันนี้ผักแม่ โอ้ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ แล้วก็เดาะยอดบักพริก พากผิดพากถูกพากไปอีกแล้ว ใส่ยอดบักพริกลงไปเด้อจ้า แล้วก็โคเล่ โคเล่ โคเล่อีกจ้า กะว่าผักเริ่มสุกแล้ว เฮาก็ใส่ผักอีตู่ลงไปนำเด้อจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ข้าวคั่ว บ่ใส่ข้าวเบือเลยค่ะ นี่ใส่ข้าวคั่วหอมๆลงไป เสร็จสรรพเรียบร้อย เสร็จสิ้น รอกินได้เลยจ้า